ใบตอง วันนี้ฝนตกออกคอกไม่ได้ใบตองอยู่ในคอก ฝนตกเฉอะแฉะทั้งวันนะคะ ออกคอกไม่ได้นะคะ เพื่อนก็เยอะจังเพื่อนก็เยอะจัง เยอะจังเยอะจังเพื่อน ดูเพื่อนสิ เพื่อนก็ลุมใบตอง น่านน่านน่านแม่เขาไม่ชอบแม่เขาไม่ชอบ แม่กล้วยหอมไม่ชอบให้ไปยุ่งกับลูกเขา แต่เด็กๆก็ไม่ยอมนะคะอ๋อแหละ เด็กๆก็ไม่ชอบนะคะแม่พามาหาใบตองก็ลุมเลยนะคะ ชอบจังมาเจอกันนี่เพื่อนๆนี่ วันนี้อากาศครึ้มฝนตกลิ้นไม่ปล่อยนะคะ ให้อยู่ในคอกเดี๋ยววิ่งกัน ถ้าปล่อยออกก็พากันวิ่ง <laughs> ดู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  ดูเพื่อนพวกนี้ <laughs> ไปไหนไปด้วยกัน ทักทายกัน เหมียวก็พอเหมียวเด้อเหมียว เหมียวก็เดินตามแม่ ร้องตามแม่อ่านอนแล้วใบตองนอนแล้วจ้า เพื่อนก็ลุมใหญ่เลยจ้า เพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> รู้สึกว่า <laughs> ใบตองนอนให้เพื่อนเลียดัง <laughs> นอนเล่นกับเพื่อนเลยนะใบตองอ่ะ อ่ะ นอนให้เพื่อนลุมเลย เพื่อนกันรักกันรักกัน เจ้าใบตองน่ารักมากนะคะ เห็นเรามาก็จะหาทางจะอ้อนเนาะ เล่นกับเพื่อนแล้วก็จะอ้อนคนเนาะ พอเห็นคนมาก็จะนอนอ้อนแม่เด้ อยากให้แม่เข้าไปเล่นด้วยแต่แม่ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็เล่นด้วยกับใบตองนะคะ ดูดูดูนอนตากเคลิ้มแล้วเด็กๆก็โอ้ เคลิ้มแล้วเคลิ้มแล้วจะหลับแล้วใบตอง ว้าจ๋าเดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยนะลูก แม่เล่นกับน้องใบตองก่อนเดี๋ยวแม่ไปหานว้านะ หลับแล้วยิงฟันเลย ใบตอง ใบตองหลับแล้วเหรอ นอนลงแป๊บเดียวหลับแล้วเหรอ หลับสบายเลยถ้าเห็นแม่มาชอบจังนะ ถ่ายความน่ารักเด็กๆให้ดูค่ะ วันนี้ฝนตกเราไม่ออกคอกนะรอกินฟางรอย่าเนาะ ย่ากินตอนเย็นแล้วกันกลางวันกินฟางนะคะ ออกคอกไม่ได้วันนี้ ฝนตกแฉะมาก แฉะมากแฉะมากอยู่ในคอกอยู่ในคอก ความน่ารักของเด็กๆเขามาเจอกันค่ะ ดู ความน่ารัก